ใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็แมงลัก สุดยอดนะครับ สดร้อนๆ บัดนี้ อู้ ปลาแดกเจ้าคือเป็นตานัว เดี๋ยวฟดเดือดๆ อยู่ มีแต่ฟองปลาแดก แต่ว่าก็นัวพอดีได้ บ่เค็ม พอดีอยู่ ปลาแดกตัวนี้แกงก็สิแซ่บ
เดี๋ยวบ่คือบ่หยังก็ออก มันก็หวานแล้ว
แม่น ในซิมตอนเนี่ย ฮ้อนบ่ มา เข้ามาสิ ถ่ายสักหน่อย ถ้าหม้อเดือด เอามาพักไว้ก่อน อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
อุ้ย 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 ใจเย็นๆ หน่อย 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 ใจเย็นๆ ผลการเรียนออกแล้ว เข้ารู้ไม่ได้
อ่อมแหนงหน่อไม้เด้อครับ มื้อนี้อ่อมแหนงหน่อไม้ ใส่บวบ ใส่บักอึนะครับ ใส่บวบแล้วก็ใส่บักอึ มีที่เด็ดเฮาลูกโดด ผักขา แล้วก็มียอดบักอึนะครับ น้ำปลาแดกนัวๆ อาหารอีสานบ้านเฮา สุดยอดนะครับ อ่อมแหนงหน่อไม้เต็มกระทะเอเล่
อันนี้บ่คันเปื่อยอยู่ เมือแล้วบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่สาวคนสวยกับพี่สวัยศรี สาวอึ่งต่างสายา <laughs> พี่สวัยศรี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวอึ่งกับบ่าวเล็กเด้อค่ะ พี่สวัยคุณพี่สวัย อยากเป็นที่รักได้ค่ะ สาวอึ่งเป็นที่รัก ของใครใครรักได้หลายคน ก็ได้เนาะค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมไลฟ์สดสาวอึ่งกับบ่าวเล็กคู่มือนะคะคุณพี่สวัย love love เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากเป็นที่รักสาวอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดำ
กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี
นะคะ กดแชร์แชร์ออกไปแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมสาวอึ่งกับบ่าวเล็กของเฮานะคะ
กับแกล้มอร่อยมาก
ให้สาวอึ่ง แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปเขามาที่อยากกดไลค์ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ คุณพี่สวัยของเฮา เข้ามาดูทุกวันกดติดตามหรือยังคุณพี่สวัยถ้ายังไม่กดติดตามไปกดกระดิ่งดำเลยเด้อ ไปกดกระดิ่งดำเลยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในการมารับชมไลฟ์สดบ่าวเล็กพาแซ่บกับสาวอึ้งของเฮา สาวอึ้งคนสวย สุดยอด